กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Lord of Dragon เองก็เป็น Global เนาะ ก็เป็นเกม เอ็น เอฟ ที นะฮะ เอ็ม โอ อ่า MMORPG นะ เอ็น เอฟ ที ใหม่เนาะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup เรานะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมสะดวกปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะก็มีเกมใหญ่ๆในโซไทยมีหมดเลยนะฮะต้องการเติมเกมแล้วก็ทักไปที่เพจนะครับจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะเพจก็ลิงก์ปักหมุดใต้นะฮะคลิปแสดงเพิ่มเติมถ้าใน stream ก็ปักหมุดเนาะ ยังไงก็ฝากร้าน OverTopup ด้วยนะครับเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยนะฮะ รวดเร็วทันใจท่านต้อง OverTopup นะไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ อ้าวมันบอกให้เราไป เฮ้ยตะกี้มันบอกให้เราไปตั้ง character ไม่ใช่เหรอ เออก็นี่ไง <laughs> นึกว่าไม่มาซะแล้ว ผมยาวเบื่อแล้วครับ ขอผมสั้นนะฮะ สีผิวแทนนะครับผม ต้องห่วง ประมาณนี้ แค่นี้ก็เท่ได้นะฮะแค่นี้พอ ชุดเกราะก็ เป็นต้องอย่างนี้หน่อยนะฮะราชาเผ่าๆนะ ออกแนวเผ่าๆหน่อยนะ ไม่รู้เผ่าไหนนะ อ่าใส่ชื่อป้ายนะผม เวรกรรมเนี่ย อ่ะมาแล้วครับผม นี่ตัวผมที่สร้างไว้นะครับภาพอย่างสวย เฮ้ยเนี่ยภาพเนียนกิ๊กเลยว่ะ เนี่ยมีความเงาของชุดเกราะเห็นไหม ต้องอย่างนี้นะฮะ เกม พี ทู อี นะฮะ ก็เดี๋ยวไม่รู้เหรียญอะไรนะฮะก็จะมีเพจนะผมทิ้งลิงก์เพจไปให้ด้วยก็ไปถามที่เพจเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ คุณบิตคอยอะไรวะอะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะฮะ พี ทู อี นะฮะมาใหม่ล่าสุด ไป แต่ว่าภาพไม่ขี้เหร่นะฮะถึงจะเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ภาพก็โอเคมากนะฮะ เดี๋ยวนะครับผม บางเกมมันต้องไม่ไม่ต้องปรับเลยนะฮะบางเกมนี่ก็ปรับให้เราเลยนะ นี่เราต้องปรับนะ <laughs> ไม่ปรับไม่ได้ครับเล่นไม่คล่องนะ ไอ้ลูก เอ๊ะไปไหนวะ <laughs> มันไม่วิ่งให้ว่ะท่าน เออเราต้องวิ่งเองว่ะ เหมือนไม่ออโต้อะ auto ไหมก็ auto อยู่นะ ตอนแรกไม่เห็น auto ว่ะ <laughs> โอเคครับ ภาพสวยนะ มาถึงก็หน้ามาท่านอัศวินนะ เนี่ยเก็บตัวอย่างเชื้อนะฮะโควิด มีอะไรบ้างตรงนี้นะ ใช้ได้นะ เรายังไม่ได้ปรับภาพเลยนะ ก็ศึกษากระเป๋าครับผม ก็มีอาวุธอาวุธให้ใส่นะฮะ นี่ให้สวมตรงนี้ อ่าแล้วก็ออกไปนะทำตามที่ quest เขาสั่งนะ เออภาพก็ใช้ได้อยู่ครับผม อ่า มันบอกเอาน้ำยาใส่สล็อตนะฮะนี่ โอเค โอเคตอนแรกยังไม่ได้ยากนะฮะเดี๋ยวอยากเจอศัตรูก่อนนะ มาแล้วผม นี่ฮะนี่ฟันธรรมดานะผม เฮ้ยใช้ได้เว้ย ไปดีครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเคลื่อนไหวไม่ได้ด้วยอะไรของมันวะ อ๋อให้กดแช่นะฮะ ฟันหนึ่งเนี่ยกดแช่ โถนึกว่าไปไหนไม่ได้ ไหม กดแช่จะโต้กลับ โอเค โอ้ถ้าเก็บเหรียญนี่คือจะเก็บนานฮะดูทรง อยากได้เหรียญซื้อซื้อคอมขุดบิตคอยดีกว่า <laughs> น่าจะนานดูทรงอะ เล่นจนเล่นจนเอียนอะไม่ต้องห่วงนะ เหมือนเมียโฟนะฮะเล่นแบบโคตรยาวนะฮะ อันนี้มี auto นะฮะตอนแรกนึกว่าไม่มีนะฮะกด auto ฟันได้แล้วกง skill มันก็ใช้ให้เองนะฮะ เราจะจะบังคับก็ได้นะฮะ โอเคนะได้มีดดาบมานะครับผมนี่ให้เปลี่ยนแล้ว มีช่องใส่ rune ด้วยนะดูทรง อ่านะผม ไปดีครับ ของน่าจะมีค่าภาพก็โอเคนะฮะ สวยใช้ได้ อันนี้เหมือนอยู่ในแบบ ดึกดำบรรพ์นะมีไดโนเสาร์ด้วย เอาครับเจอแล้วครับผมโอ้โหโคตรไว อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเปลี่ยนดาบ อ๋อเปลี่ยนดาบเสร็จปุ๊บมี skill เปลี่ยนด้วย ปรับมุมกล้องให้สูงขึ้นนะฮะ นี่ฮะ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนอาวุธใช้อาวุธอ่าอีกอันหนึ่งได้นะผม นี่ก็เป็นดาบคู่นะ เอ้ยเจ๋งเว้ย นี่เปลี่ยนเป็นโล่ก็ได้ดาบคู่ก็ได้นะฮะ เอาเรื่องอยู่ครับผม เนาะฉากก็เล่นได้นะเนี่ยดูดิ ภาพก็ไม่ได้กากนะฮะเป็น N เอ่อ พี ทู อี ที่ค่อนข้างจะ ภาพสวยใช้ได้นะ อ่ายิ่งภาพใกล้ๆนี่สวยจัดเลย เปลี่ยนเป็นดาบคู่ครับผมนี่ฮะ นี่เรายังไม่ได้ปรับภาพเลยนะ อ๋อไฮหมดแล้วนะ สุดได้ด้วยเหรอ โอเคฮะ วันนี้ปรับสุดแล้วนะเนี่ย เงาวับเลยนะ นี่เปลี่ยนอาชีพ รู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะแรงกว่านะ โอเคนะ นี่ได้ดาบมาด้วย เห็นไหมเวลามีอาวุธปุ๊บมันจะให้เราเปลี่ยนทันทีนะ ใส่ได้สามช่องนะสามอาชีพเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดหนังแขก มีสามอาชีพในในตี้เอ่อใน <laughs> ในที่เดียวกันนะผม นี่อันนี้กลายเป็นดาบใหญ่นะ ภาพก็ปรับได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะอันนี้ปรับภาพสุดแล้วนะ เนี่ยเงาวับเลยดูดิ โคตรสวยอะ ลื่นมากครับผมโปรแกรมจะลองลื่นมากนะ เห็นนวล อันนี้ระยะใกล้ อย่าบอกนะครับเจอมังกรนะครับผมโถสุดหล่อหัวทองเรา ขนาดผมยังเงาเหมือนใส่แว็กนะฮะ วิ แป๊วอ่ะ โอ้โหฉากนี้โคตรสวย อืมก็ปรับภาพสุดก็ ประมาณนี้เลยครับผม อุ้ยดาบเกะกะหรือเปล่าวะ <laughs> เดินไปแทงตานะฮะนี่นะมีอาชีพใหม่มาด้วยเมื่อกี้แวบๆ เอาแล้วครับผมโอ้โหเหมือนแบบ มีไข่พลังอะไรไม่รู้นะครับผมเนี่ย มาแล้วครับไข่มังกรนะครับผม โอเคเอ้ามังกรกลายเป็นร่าง โอ้โหแบลเชียวเนี่ยนึกว่าจะตัวใหญ่ๆเนี่ยผม โอ้โหมาแบบแบลเชียวไอ้น้อง ไปไปอยู่กับพี่ คนน่ารักครับผม Dragon Spirit อะไรจะแบลขนาดนะจ้านะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนอาชีพก่อน อ้าว เอานี่มาแทนนี่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันต้องแทนอันอันบนอย่างเดียวว่ะ อันนี้ก็ได้นี่ แล้วก็เอาโล่ออกนะ แล้วก็เอาเวทไปใส่ เนี่ยเท่ไหม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับไปก่อน ไปขโมยมังกรไปเป็นเพื่อนแล้ว อุ้ยมีธนูด้วย ปรับสุดภาพสวยอยู่นะ ยังไม่ทันได้ป่ามังกรเลยนะฮะดูดิ <laughs> ตัวละครอย่างน่ารัก ออกมาได้ไหม ออกไม่ได้ นี่ครับใช้เวทนะครับผม เปลี่ยนเป็นดาบ โอ้โหดาบนี้ไม่ช้าจัด เปลี่ยนเป็นเวท นี่เวทไฟ เปลี่ยนเป็นดาบสองมือ รู้สึกศัตรูค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะฮะเราต้อง <laughs> รู้สึกเราต้องไปอัพอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะภาพสวยๆก็ gameplay มาให้ดูแบบนั้นแบบนี้เนาะใครต้องการเล่นเพลินๆเก็บเหรียญ N เอ่อ พี ทู อี เนาะก็ ไปดูที่เพจได้ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างเก็บยังไงเนาะยังไงก็ขอบคุณ สำหรับคนที่เติมเกมร้านเราด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม